เนื่องจากสมาคมพ่อค้าไทยเนี่ยได้หยุดไปเป็นเวลาต้อง 7-8 ปีนะคะ แล้วก็เพิ่งมารื้อฟื้นกันเป็นสมาคมนะคะ ก็มีท่านดร.วราวุฒิเนี่ยท่านก็พยายามอยากจะกลับคืนสู่สภาพเดิม ซึ่งเราก่อตั้งมานานแล้วนะคะ แต่เนื่องจากติดปัญหาบางอย่างทำให้ต้องมีการหยุดการประชุมไปถึง 7-8 ปีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้พ่อค้าทุกท่านหรือเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SME หรือระดับใหญ่นะคะ ได้เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของสมาคมพ่อค้าไทยในราชูปถัมภ์เพื่อเราจะได้มาแชร์ความคิดกัน แล้วก็ศึกษาหาทางที่เราจะสู้กับต่างประเทศที่อยู่ในระบบอาเซียนด้วยกันนะคะ เพราะว่าแต่ละประเทศเดี๋ยวนี้ตื่นตัวมากในการทำการค้าในกลุ่ม AEC แต่เราเองเนี่ยเรายังไม่ได้ มีนโยบายที่ชัดเจนว่าเราจะอยู่ในกลุ่ม AEC ที่จะสู้กับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างไรนะคะ